สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีแฟนคลับผู้อยู่ทางบ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับนายชาแนลครับพี่น้อง มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ FC ได้เบิ่งก่อนนี่ครับ นะครับ หลังจากช่างเพิ่นก็เข้าแบบนะครับ เข้าแบบเสานะครับ ไว้เตรียมนะครับ เพิ่นก็สมปูนเทเองพี่น้องนะครับ อันนี้สมปูนเทเองเลยครับ ช่างด่วนเฮามื้อนี้นะครับ อันนี้ก็แล้ว เทแล้วนะครับ เสาหนึ่งนี่ครับ มีขีดปูนนะครับ หลังจากนะครับ เพิ่นได้เอาแบบมามื้อเช้านี่พี่น้องนะครับ ก็เทแล้วนี่ครับ ช่างด่วนเทจักเสาแล้วครับผม กำลังเทได้หกเสาครับพี่น้องนะครับ ผมก็มาแต่กันทรลักษ์มื้อนี้นะครับ ก็แวะมาเบิ่ง นี่ นะครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้นะครับ ดินยังบ่ได้แจบดีเลยครับนี่นะครับ เปิดน้ำยังไหลลงไปอยู่ นะครับ ช่างด่วนว่าเทไว้แล้วหกเสานะครับ นะครับ ก็สิเทเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ รอเบิ่งรอติดตามครับ ยึดแบบไว้แล้วนี่ครับ อาจสิย้อนแสงนิดจักหน่อยครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่นี่ครับ ส่องเข้ามาพี่น้องนี่ครับ สมปูนเทเองครับวันนี้นะครับ บอลนะครับ ทีมช่างเฮา แล้วก็คอยเฮ็ดไปทีละเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งช่างด่วนครับ หัวหน้าช่างเฮาเทเสาเองเลยครับวันนี้ นะครับ ก็สิเอาน้ำมาลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันน้ำปูนนะครับ ไหลลงทั่วถึงกันพี่น้องนะครับ น้ำมาลง เอาปูนลงบัดนี้ นี่ครับ บัดนี้ช่างเฮาก็มาบ่กี่คนพี่น้องครับ เพราะว่าแบ่งหน้าที่ไปเฮ็ดหลังอื่นนะครับ เลยมานะครับ ประมาณหกเจ็ดคนนะครับ มาเทเสานะครับ เสารั้วหน้าบ้านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับมื้อนี้ เทเสาแล้วนะครับ อีกหลายคุอยู่พี่น้อง จั่งสิเต็มครับเสาหนึ่ง นี่ครับ เคาะ ก็สมเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ สมมาเรื่อยๆ เทเรื่อยๆ ครับ เบิ่งบรรยากาศความคืบหน้านะครับ ครับ นี่ครับ ลุงเดียแบตหมดพี่น้อง โอเค นี่ครับ สลับกันสมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เสาที่ 7 กำลังเทครับพี่น้อง เสาที่ 7 กำลังเทครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งความคืบหน้าไปเรื่อยๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นะครับ รั้วรอบบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรั้วข้างหน้าครับ
ตามมา
นี่แหละครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศการทำงานครับของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับในการทำงานนะครับ เวลาก็ผ่านมาเรื่อยๆครับ นะครับ ความคืบหน้าพี่น้องก็จะได้เห็นเรื่อยๆ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมกะสิลาพี่น้องเอฟซีนะครับ ทางบ้านไปก่อนครับ มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานพี่น้องใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่การติดตามรับชมครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ